สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศยามเย็นกับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไปพร้อมๆกันพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันรุ่งขึ้นในรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นกับผมบัณฑิตประทุมตะวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับย้อนกลับไปดูค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดูเหมือนภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกยังคงส่งให้อานิสงส์ในตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นบ้านเรามีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของทางสหรัฐก็มีการปรับบวกขึ้นทั้งหมดรวมไปถึงตลาดยุโรปนะครับหลังจากที่คลี่คลายปัญหาเรื่องของสถานการณ์ต่างๆและก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ตอนนี้กำลังมีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับฉะนั้นสะท้อนต่อมุมมองภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นได้เช่นกันหนึ่งในนั้นถ้าดูจากตลาดหุ้นง่ายๆใกล้ๆตัวนั่นคือตลาดหุ้นไทยครับเซ็ตเด็กไทยช่วงเช้าจึงมีการเปิดตัวขึ้นมากระโดดขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับที่สำคัญวันนี้พยายามขึ้นไปรักษาระดับนี้ไม่ให้มีการปรับลดลงมาแต่ว่ายังคงสามารถรักษาระดับอยู่ในแดนบวกได้แม้ว่าจะมีการปรับลดลงมาบ้างแต่ว่ายังอยู่ใกล้เคียงกับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับฉะนั้นล่าสุดตลาดหุ้นไทยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนไปดูพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับถ้าไปดูนะครับตลาดหุ้นไทยจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเช้ายังคงเป็นลักษณะเช่นเคยครับขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับแล้วก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้นะครับพยายามยืนให้ได้สำหรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับแม้ว่าหลังจากนั้นจะยังคงรักษาระดับปรับลดลงมาบ้างแต่วันนี้เห็นการปรับช่วงลงมาลงมาต่ำสุด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกบวกขึ้นมา สามจุดห้าเจ็ด จุดในขณะที่ขึ้นไปสูงสุดวันนี้บวกถึง เก้า จุดครับส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นบรรยากาศใกล้ปิดตลาดตอนนี้ใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสามเก้า ครับบวกขึ้นมา หกจุดห้าสี่ จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายบรรยากาศท้ายตลาดแบบนี้วันนี้ขึ้นมาแตะถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเดี๋ยวรอดูนะครับจังหวะการปรับขึ้นหลังจากนี้มูลค่าการซื้อขายจะขยับมากน้อยขนาดไหนในขณะที่ระดับของดัชนีพยายามขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์การซื้อขายสูงสุดวันนี้กันบ้างครับดูเหมือนจะหนีไม่พ้นกลุ่มหลักๆที่วันนี้มีการปรับตัวขึ้นนั่นคือกลุ่มสื่อสารครับวันนี้กลุ่มสื่อสารขึ้นมาอยู่ในห้าอันดับหลักทรัพย์ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแน่นอนว่าการขึ้นในวันนี้ดูเหมือนจะเป็นการตอบรับเรื่องของปปช.หลังจากที่มีการสรุปการประมูลคลื่น สามจี ว่าไม่มีการทุจริตของทางคณะกรรมการกทคครับซึ่งผลสรุปจากปปช.ทำให้คาดว่าการประมูล สี่จี อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในปีหน้าจึงเป็นภาพรวมของการส่งผลต่อปัจจัยบวกในหุ้นกลุ่มดังกล่าวครับฉะนั้นวันนี้ True ปรับบวกขึ้นมา หกสิบ สตางค์ครับขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Advance บวกขึ้นมา สาม บาทยืนอยู่ที่ สองร้อยเก้า บาทครับ ซี เค วันนี้บวกขึ้นมา หนึ่ง บาทยืนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ แจ๊ส หลังจากที่ราคาถูกกดลงมา หลายวันนะครับวันนี้ล่าสุดสามารถบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบ สตางค์ล่าสุดอยู่ที่ หกบาทหกสิบ ครับไม่เว้นแม้แต่ตัว InTouch ที่อยู่ในกลุ่มสื่อสารเช่นเดียวกันวันนี้ก็บวกขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ นอกจากตลาดหุ้นไทยจะอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้บวกเกือบทุกตลาดครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้รับอานิสงส์เรื่องของตลาดหุ้นในภูมิภาคเกือบจะทั่วโลกนะครับที่มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นฉะนั้นวันนี้นิกเกอิครับบวกขึ้นมา สี่ จุด Straits Times สิงคโปร์บวก หก จุดฮั่งเส็งฮ่องกงบวก ยี่สิบห้า จุดครับตลาดหุ้นไต้หวันบวก สี่สิบสี่ จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวก สิบเจ็ด ตลาดหุ้นมาเลเซียบวกขึ้นมา หก จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้บวกขึ้นมาอีก หนึ่ง จุดครับ มุมมองช่วงนี้ตลาดหุ้นเกือบจะทั่วโลกมีการปรับบวกแบบนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในบ้านเราอย่างไรดีหลังจากที่พยายามขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตลอดนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตครับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ยังคงเป็นมุมมองเดิมสำหรับการขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับคุณพิชัยครับหลังจากนี้ประเมินตลาดยังไงดีครับ
เรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับคิดว่าในที่สุดแล้วจะทะลุตรงแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับหลังจากที่ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน หนึ่งห้าห้าศูนย์ ติดต่อกันเป็นวันทำการที่ห้าวันนี้เนี่ยหันไป trading หุ้นที่มีข่าวเช่นหุ้นมือถือ
ครับ
ในประเด็นเรื่องปปชนะครับ
อืม
รวมถึงหุ้นอย่างรับเหมาก็เล่นประเด็นที่มีการเปิดประมูลตัวรถไฟฟ้านะจะเห็นว่าสองกลุ่มนี้โดดเด่นส่วนกลุ่มพลังงานทดแทนเนี่ยเล่นกันมาค่อนข้างยาวจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับแม้จะมีความชัดเจนมากขึ้นประลำดับเรื่องที่จะส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนเนี่ยแต่วันนี้ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมานะครับจะสังเกตว่ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแม้ว่าตัวดัชนีเนี่ยจะปิดจออยู่ที่
ครับ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยกับห้าสิบ จุดนะครับคือวันนี้ปิดไปที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผู้ลงทุนเนี่ยยังมองหาปัจจัยกระตุ้นตลาดใหม่ๆนะครับซึ่งประเด็นที่เฝ้ามองกันอยู่เนี่ยคือการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดรวมถึงของธนาคารกลางอังกฤษด้วยในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อค้นหาสัญญาณว่าจะมีการปรับขึ้นดอกอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเร็วกว่าที่ได้เคยประเมินไว้หรือไม่นอกจากนั้นเนี่ยยังเฝ้าติดตามการประชุมที่
ครับ ครับ
Jackson Hole Conference นะครับซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็เช่นกันความสนใจเนี่ยจะพุ่งไปที่ถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับเพื่อประเมินสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับรวมถึงความเห็นของประธาน
ครับ
อี ซี บี ธนาคารกลางยูโรนะครับเพื่อประเมินถึงความเป็นไปได้ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมครับนะ
ครับ
เรายังมีมุมมองบวกนะครับว่า พัฒนาการทางการเมืองนะซึ่งเราจะได้รัฐบาลเข้ามารับไม้ต่อจากคสช.ในอย่างช้าก็เดือนหน้านะครับเป็นการขับเคลื่อนการปฏิรูปทั้งการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะมีการเร่งรัดมากขึ้นนะครับซึ่งจะมีส่วนช่วยทำให้ ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมีการฟื้นตัวชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงของปลายปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปที่ปีหน้าซึ่งก็จะมีผลทำให้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนมีทิศทางที่ดีขึ้นตามไปด้วยครับ
ครับ ฉะนั้นทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตมีการประเมินเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าบ้างหรือยังครับ
จริงๆเราทบทวนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
เนื่องจากไตรมาสหนึ่งไม่ดีไตรมาสสองเนี่ยจะเห็นว่าดีเกินจริงนะครับถ้าเราตัดพลังงานกับตัดปิโตรเคมีออกไปซึ่งเป็น
ครับ
กลุ่มที่ฐานกำไรต่ำมากเมื่อไตรมาสสองปีที่แล้วนะครับภาพรวมยังย่ำแย่แต่ว่าคนส่วนใหญ่มองข้ามงบไตรมาสสองไปละเนื่องจากมองว่าจะค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่ครึ่งหลังเป็นต้นไปนะครับในภาพรวมเนี่ยเราคิดว่า
อืม ครับ
ถ้านับเฉพาะกำไรปกติตัดรายการพิเศษทิ้งไปนะครับ
ครับ
ในปีนี้เนี่ยกำไรน่าจะโตสัก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งตัวขึ้นเป็นโต
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้ พี อี ของถ้าใช้ประมาณการกำไรปีห้าแปดเนี่ยลดเหลือ สิบสามจุดแปด นะฮะสิบสามจุดแปด
ครับ
เท่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่เราเริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะอาจจะมีการทบทวนปรับขึ้นประมาณการกำไรแล้วก็ยอมรับ valuation ที่สูงขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากความเสี่ยงทางการเมืองก็ดีทางเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยลดลงเป็นลำดับเป็นลำดับครับ
ครับ ครับ ฉะนั้นถ้าประเมินจากที่ทางคุณพิชัยบอกกลุ่มปิโตรเคมีเหมือนจะเป็นกลุ่มที่ฐานของกำไรราคาค่อนข้างต่ำ ลักษณะแบบนี้ในช่วงนี้สามารถเก็บในกลุ่มนี้ได้ไหมครับ
ในกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มปตทนะครับยังมีประเด็นความกังวลเรื่องการปฏิรูปพลังงานอยู่เพราะฉะนั้นแม้ราคายังไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย
ครับ
ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยแต่เราคิดว่าผู้ลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่สามารถระบุชัดถึงความเสี่ยงจากการปฏิรูปภาคพลังงานนะครับคงจะทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยยังอืดอาดไปอีกพักใหญ่จนกว่าจะมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับ
ครับย้อนกลับเข้ามาดูของกลุ่มสื่อสารที่วันนี้มีการปรับขึ้นยกแผง ราคาการปรับขึ้นวันนี้ถือว่าค่อนข้างแรงและเร็วเกินไปที่จะเข้าไปซื้อได้อีกไหมครับ
จริงๆเรามีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีความวิตกกังวลเรื่องการเลื่อนประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย คลื่น เก้าร้อย ออกไปเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้นะหลายๆตัวเทรด discount จากมูลค่าที่เหมาะสมมากจนทำให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยขึ้นมาอยู่แถวๆ หกเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อความวิตกกังวลนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการประมูล สามจี ก็ไม่มีการสัญญาณบ่งชี้ว่ามีการทุจริตนะครับตัวกรรมการกทคทั้งสี่ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งต่อไปเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นคนชุดเดิมที่จะจัดการประมูลต่อไปในหนึ่งปีข้างหน้านะครับงั้นหุ้นในกลุ่มอย่าง
ครับ
Advanced InTouch ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากกว่าเพื่อนเนี่ยเชื่อว่าก็คงจะมีลักษณะการฟื้นตัวขึ้นมานะฮะอย่างไรก็ดีนะเนื่องจาก ตอนนี้นักลงทุนเนี่ยอยากได้หุ้นที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะฮะในขณะที่กลุ่มมือถือเนี่ย เดิมก่อนหน้านี้เป็นกลุ่ม defensive อาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์มากนักจากตรงนี้นะครับก็คงกลางๆแต่ว่าเหมาะสำหรับคนลงทุนระยะยาวนะไม่เหมาะกับการซื้อ
ครับ อืม
trading ครับ
ครับฉะนั้นถ้าประเมินอย่างกลุ่มของพลังงานทดแทนที่ก่อนหน้านี้รับข่าวการประชุมของทางกปช.ออกมาแล้วราคาตอนนี้ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วหรือยังแล้วยังสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้อยู่ไหมครับ
ในหลายๆตัวเนี่ยขึ้นมาเร็วมากนะครับเรียกว่าภาพรวมเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
คงได้สะท้อนโอกาสไปพอสมควรละคราวนี้เราคงต้องรอของจริงแล้วนะครับว่าที่มีการเปิดประมูลกันเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วใครจะเป็นผู้ที่ได้ทำโครงการเหล่านั้นแล้วก็หลายๆคนที่ทำแผงโซล่าบ้างเป็นผู้รับเหมาติดตั้งโซล่าฟาร์มบ้างเนี่ยใครจะเป็นคนได้งานเหล่านั้นนะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีใครได้นะครับหรือมีก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเป็นอยากให้ท่านนักลงทุนติดตามความคืบหน้าต่อไปครับไม่มีความจำเป็นนะฮะที่ต้องเข้าไปไล่ราคาหุ้นครับ
ครับ อืม ครับ ครับถ้าประเมินหลังจากนี้อย่างล่าสุดการประชุมที่ผ่านมาบอร์ด บี โอ ไอ มีการอนุมัติในเรื่องของเงินลงทุนเพิ่มออกมาครับอันนี้จะมีกลุ่มไหนได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ระยะยาวคงเป็นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับอย่างไรก็ดีนะการอนุมัติไปสามรอบมูลค่า
ครับ
สามแสนล้านบาทเศษเนี่ยนะครับอันนี้คือให้ใบอนุญาตส่งเสริมการลงทุนนะส่วนการตัดสินใจที่จะเดินหน้าลงทุนซื้อที่ดินซื้อเครื่องจักรซื้ออะไรต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ประกอบการอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งคงจะรอความชัดเจนของทั้งเศรษฐกิจและก็นโยบายระยะกลางถึงยาวของรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ ครับคุณพิชัยครับระยะสั้นกรอบในช่วงนี้สำหรับดัชนีประเมินอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับ
ยังติดอยู่ตรงนี้ฮะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับแต่เรามองว่าในที่สุดเนี่ยจะทะลุขึ้นไปนะฮะแล้วจะไปติดอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์และกรณีที่ดีที่สุดระยะเดือนติดตรงประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดครับในขณะที่แนวรับเนี่ยขยับไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณพิชัยครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับสำหรับแนวรับนะครับที่คุณพิชัยให้ไว้ในช่วงระยะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับความพยายามของการขึ้นไปทดสอบด้านบนของ เซ็ต Index ไทยจะพยายามขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ฉะนั้นขึ้นไปจะเจอแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับและในระยะเดือนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ส่วนหลายๆกลุ่มนะครับที่ได้รับอานิสงส์จากหลากหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ดีกลุ่มสื่อสารหรือแม้แต่กลุ่มพลังงานทดแทนในช่วงนี้บางตัวของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างราคาขึ้นมาค่อนข้างสูงรวมไปถึงพลังงานทดแทนที่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงพอสมควรประเมินในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานและก็ทางเทคนิคกันสักเล็กน้อยนะครับในขณะที่กลุ่มของสื่อสารวันนี้มีการปรับขึ้นมาหลังจากที่มีข่าวในเรื่องของการประมูลออกมานะครับว่าไม่มีปัญหานะครับฉะนั้นกลุ่มนี้ราคาอาจจะมีการปรับลดลงก่อนหน้านี้ลงไปค่อนข้างเยอะราคายังคงต่ำอยู่แล้วก็อานิสงส์นะครับสำหรับการได้ผลประโยชน์น่าจะเป็นระยะยาวมากกว่าเพราะว่าหุ้นในกลุ่มนี้ยังคงถือว่าเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่ม Defensive ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตครับเดี๋ยวช่วงนี้ส่งคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับ